สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
บ่าวหมานเพิ่นใส่
ใส่ลั่นไหว
ลั่นไว้ครับกำลังสิพยายามครับสิได้บ่ได้
ใส่ได้บ่ได้
ไปเอียนครับ
แต่ว่าคืออยากต้มเอี้ยนแล้วล่ะ
ครับไปไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องไป
น้ำน้ำน้ำ
ไปครับพี่น้องไป
โอ้ยเปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยน
มันจะได้กินบ่เนาะบ่
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้ย
โอ้ยไม่ได้กินดอกคือ
ไปบ่ เฮ้ยไป
ตัวนึงตัวนึง
โอ้ครับพี่น้องคุณไปครับพี่น้องมาแล้ววันนี้เอา อู้ครับน้องครับนี่น้ำเยี่ยวหลุมเลย
เปลี่ยน
ดีวะ
บ่มี
โอ้พี่น้องน้องธรรมชาติครับนี่ครับ
เดี๋ยวอีกหลังนึงเหลืออีกหลังนึง
นี่ครับพี่น้องน้องแบบโบราณเลย
นี่นี่ส้ม ใส่ไปสี่หลัง
อู้เด็ดเด็ดทิ้งเราถึงนั่นน่ะนี่
สอง
อู้
สอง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 
อู้ได้สามตัวหวานหวานหวานไปไปไป
ตบ จี้บักพริกครับจี้พริกนี้ นี่
สวัสดีครับ
พี่น้องป้องไปสุภูสุคน
ครับสวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้ ได้คือยังเห็นตอนต้นนะครับเนาะได้เอียนครับพี่น้องมาหมานไปใส่บังลั่น
ใส่บางลั่นไปสี่บักฟูกเสยครับได้สามโต้
ครับ เบิ่งพี่น้อง เจ้าให้พี่น้องมึงเลยเจ้าขึ้นพี่น้องให้พี่น้องมึงเลยประมาณ
เดี๋ยวโซ่เนาะโอ้มันหมุดผักโทษทีครับมันหมุดผักเปื่อยเปื่อยครับ
พี่น้องมามาพี่น้องมาพักไหลเขากับแก้วสุดเด็ด
เดี๋ยว เหมือนเดิมครับเอาจับไป
พี่น้องหอมครับมื้อนี้ ขอเดี๋ยวหอมนี่ก็
โอ้ย
มื้อนี้เมียบอกอีกอยู่บ่
แล้วแต่ว่าสัน
เบิดกับเบิดบ่
เออ
บอกว่าฟังต่อ
เออ
มาได้พี่น้องมา อยู่ทางไกลทางไกลครับกินกับเบาเดียครับมื้อนี้ ฝนลิ้นได้พี่น้องนี่เห็นบ่น้ำจริงป๊อกป๊อกเลยนี่ ช่วงนี้ อาจจะเป็นพายุครับช่วงนี้เขาเขตอีสานครับพี่น้องก็คึมๆเนี่ยเนาะประมาณเนาะ มาบอกยังไงเขาตามมาไตเบาเดีย
ลายยายห่าง เดี๋ยวซิมเจียว
ลองมึงน้ำเดียว
ซิมเจียวมันก่อน
อู้สุดยอด โอ้หอมครับพี่น้องพี่ นี่
ผักแผ่ว รสชาติผักแผ่ว
อืม
จับคำใหญ่ๆอืม อืม
อร่อยว่ะ
ฟังเสียงสด สมัคร โอ้ยเปื่อยแห้งผด
พอดีเลยแล้ว พอดีแซ่บ ไอ้พี่น้องโอ้ยคนเนี้ย หวานแห้งเนาะเอียนเนาะ
มันต้อง คนฝีมือพี่
อือ
เดี๋ยวอีกจักมือต้องมือจะไปใส่ทั้งลุมอีก เดี๋ยวเจะคล้าของซาปัญหามันช้าเขาได้นั่น เงื่อนติดจับตัวเราบ่ <laughs> สาเพิ่นครับขอเพิ่นอยู่
ทำไงพี่น้องมันเนี่ย นี่ตัวใหญ่นี่เอาบ้างเลย เออพี่น้องบ้างเลยจ้าจ้าเลย
ดูเลยป่ะ
ดูเลยแล้ว มึงพี่น้องมึง โอ้ย โอ้ยพี่น้องอีสานทำไปทำงานตั้งใจอยากให้เนาะเห็นจังซี่เนาะ
โทรสั่งเลยครับ
เอ้ยแปลงพี่น้องเลย
เดี๋ยวใส่ให้
อืม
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 สุดยอด
แซ่บแม่งน้ำมัน ยอดเลย
ผักเบิดสวนนี่ ผักใส่
โอ้ยบอกพี่น้องเลย แห้งเลยนะแต่แห้ง
อืม อะไร
อืม
เนื้อ เออหัวสดเพื่อ
พี่น้องเนี่ย
สุดยอด มันต้มเอี่ยน
อยู่ของปลาเลยน้องเอียนเนาะ
กินแน่นี่
จับครับ
อันนี้มันก็ต้องเผาดิ
อืมสูตรมันเนาะ
อืม
อู้หวานตัวเลยพี่น้องเลย
ปลาไหลกับเผาไป
แซ่บเลย
อืม เอาหัวมันก็ หมักหัว
อืมอืม
มามา
อืม
ลูกน้อง
อืม
มันม่วน
กินเบอะมันจังรวยดีเนาะกินแต่เมียว่ารวยดีคือปลาไหลบ่ <laughs> รวยดีคือเอียน รวยดีบ้านเอียน
เขานี่เขานี่ เขานี่จักหน่อย เป็นไงฝีมือ
แบบ
ผ่านบ่
เจียวแล้วแซ่บเนี่ย
สุดเด็ด สุดเด็ดอีกแล้ว
อืมเนาะ
เป็นไง
ผักขะย่าง อุ้ยยังดูด
โอ้ยสมัคร
เอาไปน้องมึง สดผลเลย
เอามา
พักออกเลย
เอามาเอามา
พี่น้องเห็นเต็มเต็มโดดเอ้า
โอ้ยลืมไป
โอลี
มันหมดเลยผัก
ลูกนี่พาพี่น้องเลย
เดี๋ยวผักเราออกจะกินได้อยู่นี่
อืมเอามาไว้ข้างหลัง
ผักนี่ไม่ได้กิน
ข้างหลังเออนี่แหละ
อืม
กินเลย พี่น้องเบิ่ง จัดจ้าเลยพี่น้องโอ้ความแห้ง สุดยอดของปลาคือเอียน ผมไม่กินเลย จะได้ดีครับ
ผักแผ่ว ต้องผักแผ่วเหรอ เสืออย่างแบบ มีแต่กินความแสบ
ตัวนี้ก็เฮียเทียนเลยพี่น้องเนี่ย เนาะ มาเบิ่งได้ครับ เฮียเทียนดูบน
อะไรรสชาติได้ปะ
ครับผม ก็เอามาใส่ตุ่มมันบกหิวนะมันดับกินเนาะ
อันไหน
บางแก้ว
ใส่ถือใส่ถือประเภทเด้
อืม
บ่ถือประเภทก็คิ้วแล้วครับ
อืม อืม
ผักแพรวนี่ใส่แสบคือเอียน
เฮ้ย ปกติยังดูดนี่ได้ไหมคุณ
ของแสบต้องเอาให้เบิด ไม่เหลือแม้แต่หัว
อืม โอ้สุดยอดเลยว่ะ
ตับมัน
หูดให้เบิ่งแน่เนี่ยให้พี่น้องเบิ่งแน่เนี่ยนี่เอาเลยหูดเลย หูดมันไงมันเออ เนี่ยเบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง สูตรการกินเอียงของบามันเนี่ยเบิ่ง
สามสองหนึ่ง
อื้อ
อืม อืม
ยอด เท่านั้นเนาะสุดเท่านั้นแล้วเนาะเอียนเนาะ
เปื่อยหอกระดูกครับพี่น้อง เปื่อยหอกระดูก นี่เบิ่งจักหลุดเนี่ย
ดูดเลย
อีกจักหลุดเนี่ย หลุดยาวบ่ได้ สินมันหลาย
วูบ บ่าวูบเลย
สินมันหลาย
ไป
อืม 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 อืม
อาหารมักเป็นพี่น้องเอียน <laughs> ด้วยดี
จอบมาโดนล่ะ
<laughs>
เงียนบ่ถือ
พอดี
พอดีก็บอกสูตรเงียมา
มันเป็น เจ้าของสาเป็นเพื่อนครับบ่าวเดียดนะ พอง่ายบัน มือเราที่ไปแจ้งพยาบาลมาจาก
ตอนตอน ตอนตอนนี้เขากินซาผู้อื่นก่อน
นั่น
มันเบิดจะมากินซาเจ้าของ
<laughs>
แม่นบ่วิธีวิธีการกินมันต้องกินของผู้อื่นเบิดก่อน
งั้น เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ แบบยาวๆที่เขากินนั่นนะประมาณฟุดนั่นนะ
บ่ได้ มันยาวบ่ได้บ่
ใจบ่ยาววะ
แม่นแล้ว ยาวมันต้องยาวยาวหางซะนี่
อืม
อืม โอ้ตัวกับพอดีครับเปลี่ยนก็ได้
รออยู่ สดจังไดก็บ่เบิด
เป็นหยัง
บกน้ำแกง
เป็นหยัง
ฝนมันตกไปเรื่อยๆนี่แหละ <laughs> อืม
เออแม่น สดโดนแล้วแม่นบ่
ดีได้เห็ดแบบว่าเห็ดนัวๆมาเนาะ
อืม มันมันก็พอดีไปเรื่อย
<laughs> อืม โอ้ยพี่น้องแซ่บแฮง
แฟนคลับต่างประเทศโทรมาเด้อครับขันเพื่อได้อยากได้เอียน
อืม
เดี๋ยวฝากไปทั้ง โทรศัพท์ โอ้ยุงกัดฝนตกครับ กินถามถามกลางท้ายผลครับ
อุ้ยเนี่ยเนี่ยบ้านนี้ครับ
โอ้ตัวใหญ่ครับขนาดหางสุดด้วยนี่
อืม
หางสุดซ้ำแขนครับ สิตัวซ้ำใดโอ้โอ้หมุดหมุดเจียวครับ ปลายหมุดเจียวครับ มีอยู่ท้อง
แจกแจกกันพี่น้องเลย
แก้แค้นด้วยน้ำครับ
มาเรื่อยๆครับเอาคุยเลยป่ะบ้านเข้าเข้าเข้า
อู้ฝนมาแล้วครับ
ผลมาแห้งเลย
โอ้โอ้โอ้
แห้งเรื่อยๆนี่
มันสิได้หอบถวยแลนได้นี่
ไม่ไม่
อืม ฝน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 
เอาพี่น้องเอา ผลมาไล่แล้วพี่น้อง
แก้แค้นคือกันละแค้น
ปืนไงนี่เป็นไข่เลยนี่ โอ้หวานเพิ่น ดีใจแห้งพี่น้องเลยกินอันนั้นเพิ่นเนาะแกงไก่ใส่น้องไอ้สมเพิ่นครับ แซ่บหลายครับพี่น้องขอบคุณนะแฟนครับ
เอาให้เบาเดี๋ยวลุย
อืมอืม หุ่นเลยหุ่นเลย
บ่
อืมหุ่นหุ่นเอาไป
บ่ไปแล้ว
อืมเออ อื
แน่
ม
เอาทีม
เอาเอา กินพี่น้องกิน ก่อนหน่อยออกมา เอา เอาแล้วก็เปล่าละ ผลมันอะไร
ไฟมาลน
เอาพอดีเลยอุ้ยพอดีเลย อืมเสียบดิเย็น
ไม่ปล่อยยันกระดูกเว้ย
นะ
มาหน่อยแล้ว
เอา หมดเลย
นี่คนคนละเกิน เออ เอาหัวมา
เอาหัวไป เบิดพี่น้องเบิดเอ้ย ฝนมาพี่น้องเลย อ่า ว่าดีวัฒนธรรมคือเพิ่น งัดใส่แบบนี้ดีกว่า นี่ สดพี่น้องสด ไป อืม อืมจับครับ เอาเอาไปเร็วๆ
อืม
อืม ผมต้องบอกเปรี้ยว
โอ้โห
อ่า เฮ้ยทีเด็ดเลยมันนี่ เสียบคักเสียบเนี่ยเว้ย เสียบอย่าบอกใครเลยเย็นนี่
อุ้ย ตกใจเอา
เอาที่ละ
คนละครึ่ง
อ่าว่าสิให้ อายให้ใส่ครับเพิ่นว่าผู้ละครึ่ง บดีกระจ่องอยู่ <laughs> อย่าเพิ่นว่าให้
เกือบเบิร์น เกือบเบิร์นเกือบเสียใจ
อยากมากินผู้เดียวครับ
เกือบตัวนี้วะดิ เกือบบ่เพียแพ้
โอ้ย สุดยอด
ยกไป สะอาดเดี๋ยวแต่พัก
ก็พี่น้องกินนี่ ใส่ไหมครับต้มเอียนใส่ลั่นเนาะ
แม่น
ใส่อีหยังไงก็ต้มใส่ไปอีหยังกันนี่นั่นครับ
ผักแพรวผักใบกะเพรา
อืมหอมครับ
ข่า แล้วก็กระเทียมเผาครับนี่
อืม อืม
สุดยอดของสวนมัน
ครับกับแก้วครับนี่ครับ
เจ้ากระสูตรเด็ด
ผักคือเก่า
เจ้าสูตรเด็ดครับนี่เจ้าสูตรเด็ด
ครับกันไหนบาเดียดก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับบาเดียดพากินเดียวครับกับบาวหมานนะครับกินน้ำกันแบบนี้ครับมันบ้านครับอาจจะ
ช่อง YouTube
อหยังกับแนะนำมันเนาะประมาณเนาะครับ
ครับ แต่แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกดินเลยล่ะ
ครับอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามบาวเดียดพากินเที่ยวครับคลิปนี้เอาไว้ทำนี้สักก่อนเนาะประมาณเนาะครับสวัสดีคร
ครับผมครับ สวัสดีคัรับ
บ